ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาเลย Happy New Year จุดเลยน้องพี่ โอ้ เลย เอ้ย วู้ฮู้ Happy New Year ของเราหมดแล้ว ปีนี้เราจนเรามีแค่นี้แหละ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ เจอกันใหม่ปีหน้า ไปดูของบ้านอื่นต่อ <laughs> นู่นไงนู่นนู่นนู่น เอาหมดแล้วเหรอ?